ผมสงสัยมานานแล้วว่าอะไรอยู่ในบ้านครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูบ้านหลังนี้ก่อนนะครับผมถ้าเราซูมหน้าจอเข้ามาใกล้ๆแบบนี้เราจะต้องเปิด shift lock นะครับบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรว่างเปล่านะครับผมแต่ถ้ามาหลังนี้ซูมหน้าจอเข้าไปดูเห็นไหม ตัวอะไรขาวๆอยู่ช่วงหลังบ้านนะครับเพื่อนๆเหมือนว่าจะทะลุออกไปด้านหลังด้วยนะครับลองมาดูฝั่งนี้สิ อะไรเอ่ยเฮ้ย นี่มัน <laughs> ผมกระโดดไปไม่ได้เดี๋ยวนะผมจะต้องขึ้นบนหลังคาหรือไม่ก็มาด้านซ้ายตรงนี้นี่ไงชัดเจนนะครับผมนี่ก็คือ Snowman Thailantic หรือว่า Snowman ผู้พัฒนานั่นเองครับผมหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นผู้พัฒนาของ Toilet Tower Defense ครับและในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิว unit อีก 2 ตัวที่ถูกอัปเดตเข้ามาในอีเวนต์คริสต์มาสครับแต่มันกลับถูกพูดถึงน้อยมากๆนะครับผมแทบจะไม่มีคนพูดถึง unit 2 ตัวนี้เลยนะครับเนื่องจากว่า unit ที่ถูกอัปเดตเข้ามาในอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยมันมีมากนะครับผมและหลายๆตัวก็มีความสามารถที่ค่อนข้าง OP จึงทำให้ 2 ตัวนี้เนี่ยตกกระป๋องไปแบบนั้นก็ว่าได้นะครับผมแต่ก็อย่ามองข้ามนะครับเพื่อนๆในเมื่อเราเป็นผู้เล่นนะครับผมเราก็ควรจะรู้ความสามารถของ unit ทุกตัวนะครับเพื่อบางกรณีเราอาจจะใช้ unit 2 ตัวนี้ในการต่อสู้ได้ดีกว่า unit ตัวอื่นๆก็เป็นได้ครับมาเริ่มจากตัวแรกกันก่อนนั่นก็คือ Elf Camera Woman นะครับเป็นระดับ Legendary นะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 200 up max 1,500 และมีการโจมตี 10 up max 40 cooldown 1 วิ up max 0.25 และ DPS อยู่ที่ 200 up max 6,000 นะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับนำไปเปรียบเทียบกับ unit อีเวนต์ก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่นวันขอบคุณพระเจ้ากับวันฮาโลวีนนะครับผมก็ต้องบอกว่า Elf Camera Woman เป็นรองนะครับผมแต่ไม่แน่ใจนะครับว่า unit ตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันภายในเกมนะครับถัดมาเป็นเจ้า Reindeer นะครับผมเพื่อนๆ Reindeer Speakerman ครับเป็นระดับ epic ประเภท AOE นะครับผม damage 250 up max 1000 รัศมีการโจมตี 15 up max 28 cooldown 0.5 up max 0.2 DPS อยู่ที่ 500 up max 5,000 นะครับถือว่าโอเคนะเป็นระดับ epic ครับแต่ว่ารัศมีการโจมตีอาจจะแคบไปสักนิดนึงนะครับผมแต่ก็แบบที่บอกไปครับว่าเป็นระดับ epic ได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูภายในเกมกันเลยครับในช่วงต้นเกมผมขอวางตัวฟาร์มเงินมาก่อนก็แล้วกันนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะฟาร์มเงินช้านะครับและผมเอาไททันมาด้วยนะเป็นตัวกันเหนียวนะครับผมในช่วงท้ายเกมไม่รู้ว่าเจ้า Elf Camera Woman กับ Reindeer Speakerman 2ตัวจะไหวหรือเปล่าครับแต่โดยปกติเท่าที่ผมดูแล้วไม่น่าจะไหวนะครับผม damage ของเขาเนี่ยมันไม่น่าจะพอครับอีกอย่างหนึ่งรัศมีการโจมตีมันไม่ได้จริงๆครับมันอยู่ระดับกลางๆอ่ะเพื่อนๆถ้าพูดถึงรัศมีการโจมตีของเขานะแต่ว่า DPS เนี่ยโอเคนะครับข้อดีหลักๆเลยสำหรับเจ้า Elf Camera Woman นะครับผมน่าจะเป็นในเรื่องของเงินที่ใช้ในการอัปเกรดกับเงินที่ใช้ในการเรียกออกมาครับใช้เงินน้อยมากๆครับผม100เองนะครับและอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นระดับ Legend ครับจะบอกว่านี่เป็น unit ระดับ Legend ที่ใช้เงินน้อยที่สุดภายในเกมก็ว่าได้นะครับอัปเกรดจากเลเวล1ไปเลเวล2ใช้เงิน200ครับเพื่อนๆช่วยผมสังเกต character ของเขาด้วยนะว่ามีส่วนไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับพอเราอัปเกรดเป็นเลเวล2เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมที่หัวไหล่ของเขา ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับก็จะมีเกาะ candy เพิ่มเข้ามานะครับผมอัปเกรดจากเลเวล2ไปเลเวล3ใช้เงิน300ครับผมอัปเกรดไปเลเวล3ปุ๊บมีส่วนไหนเพิ่มเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้ เห็นไหมเมื่อกี้นี้ไม่มีนะครับผมที่หัวกล้องของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรนะเพื่อนๆเราอัปเกรดแบบต่อเนื่องเลยนะจากเลเวล3ไปเลเวล4ใช้เงิน400นะครับผมใช้เงินทีละ100แต่จากเลเวล4ไปเลเวล5เนี่ยใช้เงิน 1,500 นะครับผมก็เป็นการใช้เงินอัปเกรดแบบก้าวกระโดดแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผม 1,500 ถ้าเทียบกับระดับ Legend ด้วยกันเนี่ยตัวนี้ถือว่าใช้เงินน้อยนะครับผมความสามารถของเขาก็ดีด้วยนะครับถ้าแลกกับความสามารถขนาดนี้ผมยอมนะครับผมพอเราอัปเกรดไปเลเวล4แล้วเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ใต้คางของเขานะครับผมจะไม่มีเหมือนกับกระบอกปืนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ๋อเป็นเลเซอร์ไม่มีเลเซอร์เพิ่มเข้ามานะครับผมพอเราอัปเกรดไปเลเวล4ปุ๊บเขาก็จะมีเลเซอร์เพิ่มเข้ามาที่ตรงด้านล่างกล้องของเขาครับอัปเกรดจากเลเวล4ไปเลเวล5ใช้เงิน 1,500 นะครับผมพอเราอัปเกรดไปเลเวล5แล้วเขาก็จะมีปืนเพิ่มเข้ามาที่แขนข้างซ้ายนะครับแบบนี้เลย ปืนเขาเท่มากๆครับและอัปเกรดเลเวลสุดท้ายครับเพื่อนๆอัพ max ใช้เงิน 2,000 นะครับพอผมอัพ max ปุ๊บนี่เป็นแบบนี้ครับผมปืนคู่โคตรเท่เลยเพื่อนๆดูดิ กล้องของเขาติดไฟด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้เป็นไฟจากกล้องนะครับผมพร้อมกับเลเซอร์ด้านล่างตรงนี้เป็นเหมือนกับตัวช่วยเล็งอะไรแบบนั้นนะครับอย่างเท่อะ character ของเขาเท่มากครับเต็ม10เลยนะครับผมและนี่คือรัศมีการโจมตี40นะครับถือว่าใช้ได้อยู่ถ้าเพื่อนๆวางช่วงเนี่ยโอเครัศมีการโจมตีตีได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ถ้าวางจุดอื่นอาจจะไม่ดีนะวางไว้ตรงนี้รัศมีการโจมตีถึงไหมอะเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆและนี่ก็คือ character ของ Reindeer Speakerman นะครับผม คอยดูแอนิเมชันการโจมตีนะครับเฮ้ย เพื่อนๆดูดิ เดี๋ยวนะขอเอา auto skip ออกก่อนนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะครับอย่างเท่เลยอ่ะ เนี่ยเวลาเขาโจมตีนะครับมันจะเป็นเกล็ดหิมะออกมาแบบนี้น่ารักมาก Reindeer Speakerman ผมอัปเกรดจากเลเวล1ไปเลเวล2ใช้เงิน750นะครับผมพอเราอัปเกรดก็จะมีเกาะ candy เพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับเลเวล2นะจากเลเวล2ไปเลเวล3 1,500 ครับปุ๊บ พออัพไปเลเวล3ปุ๊บเขาจะมีหูฟังสีฟ้า <laughs> น่ารักมากมีเสียงไหมอ่ะ ไม่มีเสียงเพื่อนๆมีแต่เอฟเฟกต์การโจมตีนะครับผมแต่ว่าไม่มีเสียงนะไม่เหมือนกับอีเวนต์ก่อนหน้านี้นะครับผมอีเวนต์วันขอบคุณพระเจ้านะครับเทอร์กีเนี่ยอันนั้นจะมีเสียงนะผมอัปเกรดจากเลเวล3ไปเลเวล4ใช้เงิน 2,500 นะครับและเขาจะ max อยู่ที่เลเวล4โอ้โหดูดิ พอเราอัปเกรดเป็นเลเวล4ปุ๊บเอฟเฟกต์ออกมาแบบรัวๆเลยอ่ะ น่ารักมากนะครับผมแล้วก็จะมีลำโพงเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับที่ด้านหลังแบบนี้นะซ้ายขวา character เนี่ยผู้พัฒนาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ความน่ารักผมให้เต็ม10เลยอ่ะ BLOXTH.com ฉลองเทศกาลสุดยิ่งใหญ่มีส่วนลดสูงถึง 70% ใน Toilet Tower Defense ทั้ง unit มาใหม่ unit หายาก unit สุดฮิตอย่าพลาดโอกาสนี้ เดี๋ยวผมจะลองวางแบบไปเยอะๆนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม auto skip มาเลยมา auto skip แล้วก็วางไปรัวๆวางให้ max เลยครับ โอเค ผมวาง unit max และไม่สามารถวางเพิ่มได้อีกนะครับ ตอนนี้เรามีกองทัพเอลกับกองทัพ Reindeer นะครับผมร่วมด้วยช่วยกันไหวไหมเอ่ย wave ที่ 32 max ตั้งแต่กลางเกมเลย วาง unit max ตั้งแต่ wave ที่ 32 เลยนะครับ ไหวไหมเอ่ย โอ้โห หลับไปเป็นแถบครับผม โอเค จัดการได้แล้วนะครับผม แต่เหมือนเขาจะโดน stun ไม่นานนะ ผมไม่แน่ใจเป็นเพราะว่า UFO Toilet หรือเปล่านะครับ ต้องดูความสามารถของมอนตัวอื่นด้วยที่ stun เรานะครับเพื่อนๆ เริ่มไม่ไหวแล้ว เนี่ย อันนี้ auto skip นะครับ เหมือนว่าจะกันไม่อยู่แล้วนะครับ ไหวไหม ดูซิถ้าไม่ไหวผมต้องวางไททันแล้วนะ วางไททันดักไว้ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าดูก่อนเผื่อเขาจะไหวนะครับ ลองให้โอกาสเขาอีกสักนิด ถ้าเป็น Reindeer Speakerman ตัวเดียวก็ไม่ไหวนะครับผม โอ้โห โอ้โห เออ หลับไปเป็นแถบนะครับ รวมไปถึง Elf Camera Woman ตัวเดียวก็เอาไม่อยู่นะครับ เพื่อนๆ มันจะต้องช่วยกันนะครับ มีทั้ง damage หมู่แล้วก็ damage เดี่ยวนะครับผม เฮ้ย กลับมาตรงนี้แล้วอ่ะ เอาอยู่ปะเนี่ย มันล่องหน มันล่องหน ยิงอีกนิดนึง เออ เอาอยู่ เอาอยู่ ถ้าไม่ auto skip ไหวเพื่อนๆ คอยดู เดี๋ยวผมจะลองเอา auto skip ออกนะครับ และเราจะไปกันแบบช้าๆแต่ชัวร์ มาดูกันว่าจะสามารถใช้ผ่านด่านได้หรือเปล่า ในกรณีที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ มีแค่แบบกล่อง 2 กล่องแล้วเปิดได้เนี่ยนะครับ ยังเก็บ quest ได้ไม่ถึงไหนเลย เพื่อนๆก็อาจจะใช้ Elf Camera Woman กับ Reindeer Speakerman ในการผ่านด่านนะครับ ถ้ามันผ่านได้นะ ต้องดูก่อนนะครับผมว่าจะไหวไหม ผมว่าจะไม่ไหวก็เพราะบอสเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ wave สุดท้ายครับผมมาลุ้นกันว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับผมเวลาเนี่ยเพื่อนๆมันได้แค่นี้จริงๆนะครับผมพยายามจะจบเกมเร็วที่สุดแล้วนะครับถ้าจะเร็วกว่านี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเรา auto skip ปุ๊บมันจะหลุดเข้าฐานตลอดเลยนะครับผมและอย่างหนึ่งครับเราไม่สามารถ auto skip ได้และจำเป็นที่จะต้องใช้เทคนิคในการโยกย้าย unit นะครับผมอันเนี้ยผมขายทิ้งแล้วก็วางใหม่ขายทิ้งวางใหม่บ่อยมากๆครับผมคือเราจะเจอ stun นะครับบวกกับไม่มีตัวช่วยในการทำ damage ที่มันดีกว่านี้นะครับถ้าเราใช้ unit แค่2ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เทคนิคนี้ในการผ่านด่านนะครับผมทีเนี้ยเราจะโดน stun หมู่เพื่อนๆคอยดูนะ ปึ๊บ stun มา stun มาเร็วบอส stun สิเอ้าบอสไม่ stun เว้ยเฮ้ย <laughs> หรือว่า stun แล้วเราไม่โดน stun เป็นเพราะว่าเราใช้ unit event หรือเปล่าไม่น่าจะเกี่ยวนะครับผม น่าจะไหวนะครับ เนื่องจากว่าบอสเนี่ยมันเดินช้าครับผม ถ้าบอสเดินเร็วกว่านี้อันเนี้ยไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ว่าช่วง wave ที่ 40 เป็นต้นไปเพื่อนๆจะไม่สามารถ skip ได้นะครับผม เราต้องปล่อยไปทีละ wave ทีละ wave นะครับ ถ้าจะหลุดมาก็ขายทิ้งนะครับผม แล้วก็มาวางตรงเนี้ย คอยดักเอาไว้นะครับผม มันจะมี 2 ทางนะ ถ้ามอนเดินมาทางนี้เราก็ต้องวางตรงนี้ มอนเดินมาทางนี้ก็ต้องวางตรงนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับผม โอเค จัดการบอสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ด้วยเวลา 31 นาที 44 วินาทีครับผม เวลาเท่านี้รับได้ไหมนะครับ ถ้ารับไม่ได้ก็อาจจะต้องมี unit ตัวอื่นพวกอัปเกรดไททันอะไรแบบนี้เข้ามาช่วยนะครับผม แต่สำหรับผมโอเคนะครับ ในกรณีที่เราเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว และทั้งหมดนี้คือรีวิว Elf Camera Woman กับ Reindeer Speakerman ครับ โดยรวมแล้วทำออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่ระดับกลางๆ ไปทางค่อนข้างโหดทั้ง 2 ตัวเลย จุดแข็งข้อดีของเขาหลักๆสำหรับ Elf Camera Woman คือเงินที่ใช้ในการอัปเกรดใช้น้อยนะครับผมเพื่อนๆ แต่ความสามารถเขาไม่ได้ OP ระดับพวกไททันที่อัปเดตเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับ ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมอันนี้ตอบเลยว่าใช้งานได้ ใช้งานได้ดีด้วยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรเลือกพิจารณาไปใช้งานนะครับ ก็อย่ามองข้ามนะสำหรับ unit ตัวนี้ครับ กับอีกตัวหนึ่งคือ Reindeer Reindeer ก็มีข้อดีอยู่นะครับผมนั่นก็คือ damage กับ DPS ที่สูงนะครับ แล้วก็cooldown ใช้งานได้ครับเอฟเฟกต์แอนิเมชันการโจมตีก็น่ารักครับผม แต่เรื่องรัศมีการโจมตีอาจจะแคบไปสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเขาเป็นแค่ระดับ Epic ถ้าพูดถึงความสามารถ AOE ระดับ Epic ขนาดเนี้ยโอเค ตัวเนี้ยดีนะครับ ยืนหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าจะไปเทียบกับตัวอื่นๆ ที่อัปเดตเข้ามาก่อนหน้านี้เป็นพวกตัวอีเวนต์ไปใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าตัวพวกนั้นอาจจะดีกว่าสำหรับ Reindeer Speakerman นะครับผม